สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการ Rungch ครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาวไทยทั้งประเทศและที่อยู่ต่างประเทศครับผม แล้วก็ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่สป.ลาวด้วยครับผมสบายดีเด้อ ผมก็ทักทายครบกันเรียบร้อยแล้วก็ วันนี้ครับผมเราจะมาอะไรอ่ะประมาณว่าชิวๆนะไม่ได้มาเล่นโชว์หรือว่าอะไรให้ดูไม่มีอะไรมากครับผมกิจกรรมก็ดำเนินไปเรื่อยๆเนาะวันนี้เราจะมาชิวๆกันในเรื่องของตัว limited ครับผมนี่ตัว limited ต่างๆในเกมของ WarRobots เนี่ยมันก็มีมากมายเนาะไม่ว่าจะเป็นตัว limited ของแมงป่องเอยอะไรเอย หลายๆตัวนะที่เพื่อนๆถามเข้ามากันอย่างมากเลยว่าเอ้ย มันดีไหมมันเป็นยังไงเนาะซึ่งตัว limited เนี่ยต้องบอกก่อนว่าที่มาที่ไปเนี่ยมันได้มาหลายที่เนาะ ก็คือทั้งในกิจกรรมนี่ครับปฏิบัติการพิเศษเนี่ยมันก็เคยแจกตัว limited นะ เนี่ยอย่างกิจกรรมครั้งนี้ก็แจก limited ของก็คือไม่ได้แจกหรอกก็คือถ้าเติมเนี่ยถึงจะได้นะก็ limited ของเจ้าเซบิลัสเนาะก็เป็นอะไรที่สวยมากเลย แล้วก็ตัว limited สวยๆเนี่ย มีเยอะแยะเลยนะไม่ว่าจะเป็นของ เจ้านี่ก็มีครับสวยๆเลยนะ เนี่ย ก็คือผมไม่มีหรอกนะ limited ของเจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวคล้ายๆเซบิลัสแหละของเจ้าแฟนทอมเนาะแล้วก็อีกหลายๆตัวครับผมซึ่งตัว limited เนี่ยเพื่อนๆถามว่ามันดีไหมผมจะพูดให้ฟังชัดๆในคลิปนี้เลยว่าตัว limited เนี่ย มันดีก็คือว่าดูตัวอย่างครับ มันจะบวกเลือด 10% นะตัว limited เนี่ยบวกเลือด 10% นะคือเน้นที่เลือดนะไม่ได้เกี่ยวกับ damage อะไรต่ออะไรอะไรพวกนี้ไม่เกี่ยวเลย accessory เพื่อนๆก็ไปอัพเอาตัว limited เนี่ยที่ได้มาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย มันจะเพิ่มเลือดให้ 10% นะทุกตัวเลยครับผมที่เป็น limited ซึ่งมันต่างจากชุดสีนะเดี๋ยวเราไปดูชุดสีอ้าว limited ใส่ชุดสีไม่ได้นะ ตัว limited เนี่ยไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงเรื่องชุดสีได้นะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น limited ก็จะมีเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยซึ่งได้จากกิจกรรม นอกจากสายเติมแล้วก็ยังมีสายฟรี สายฟรีก็นี่ครับที่มีอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือนี่เป็นอจุนนะที่ชนะ200กว่าครั้งเนี่ยก็จะได้ limited ตัวนี้มาเลย ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างยังหาง่ายอยู่นะส่วน limited ตัวที่หายากๆเลยก็ที่ไม่มีในกิจกรรม หลายๆครั้งก็ไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับตัวหายากแล้วก็ที่ได้อีกทีนึงก็คือกล่องกุญแจนะ กล่องกุญแจเนี่ยครับกล่องพิเศษข้างบนนี่เลยเนี่ยกล่องสูงสุดเนี่ยคือสุ่มได้เรื่อยๆก็จะมีพวก limited เนี่ย แฝงอยู่ในนี้นะทั้งหมดเลยเนี่ยเกือบหมดเลยเนี่ย ก็จะมีตัว limited ต่างๆครับผม อยู่ในกิจกรรมนี้ก็สับเปลี่ยนหน้ากันมาเนาะไม่ว่าจะเป็นเจ้าลิสเอย ไต้ฝุ่นเอยก็เป็นตัว limited ที่สวยงามมากๆนะ ก็อยู่ในกล่องสุ่มพิเศษนี่ก็มีนะเป็น limited เนี่ยของฟรีเนี่ยยังหาได้นะเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยอย่างกล่อง300เนี่ยมีไมนอส limited แล้วก็มีเจ้าเชล limited อีกต่างหากนะส่วนกล่อง200ก็จะมีตัวไต้ฝุ่น limited อยู่ด้วยครับผมส่วนกล่องละ100ก็มีเจ้าฮอค limited นะที่อยู่ในกิจกรรมตอนนี้ส่วนตัวที่หายากๆเลยก็คือนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผมนี่เพื่อนๆบอกได้เลยว่าหายากนะมาช่วงแรกๆนะตอน แนวตุ่นๆหน่อยทหารหน่อยก็ประมาณนี้แล้วคราวนี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูว่าเวลาตัว limited ลงไปอยู่ในเกมจริงๆเนี่ยมันสวยขนาดไหนวันนี้เราก็จะมากับเหมือนเดิมครับผมน้องเจแล้วก็น้องฟ้าเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่าตัว limited ลงมาแต่ละตัวเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างเนาะ เพื่อเป็นแบบว่าสวยงามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเล่นสายฟรีครับผมแล้วก็สายเติมก็เติมแล้วคุ้มไม่คุ้มก็พิจารณาเอาเด้อ โอเคครับผมไปดูกันเลย มา เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่ว่าตัว limited เนี่ยตัวจริงๆเวลาเราลงใช้เล่นในเกมเนี่ยมันสวยขนาดไหนอ้าว ฟ้าของฟ้านี่ออจุนใช่ไหมเนี่ย
เอฟออจูนครับ
ออจุน limited โอ้โหสวยครับนี่โอ้โหสวยงามนะออจุน limited ส่วนเจของแกตัวอะไรเนี่ย เฟอร์รี่
เฟอร์รี่นะเฟอร์รี่
โอ้โหเฟอร์รี่
ได้มา
ได้มาจากไหน <laughs>
ซื้อมาสิครับ
อะไรนะจัดดิ
ซื้อมา
โอ้โหซื้อมาครับผม ในทีมมาคือการซื้อมาอันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมไอ้ตัว season ไหนสัก season หนึ่งเนาะจำไม่ได้มันก็นานแล้วเนาะ อันฟ้าได้มายังไงตรงนี้ได้มายังไง
อันนี้เล่นจนเปิดกล่องทองได้เอ้ยได้ไอ้น่ะกุญแจอะมันไปตกช่อง ไอ้9,000 ดอก
โอ้โหดวงดีมากเลย
ก็เลยได้เปิด
ดวงดีมากเลยก็คือไปสุ่มกุญแจมาได้เนาะ
ครับ
ส่วนของผมเนี่ยที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นลาวาน่าเนาะอ่ะเปลี่ยนตัวกันมาเร็วเปลี่ยนตัวมาฟ้าเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนตัวกันมาเดี๋ยวแล้วก็ลงเร็วๆด้วยนะเดี๋ยวมันตัดดีโอ้ยตอนบินสวย เนี่ยครับตอนแล้วก็อยู่ในกิจกรรมด้วยนะตอนนี้มันอยู่ในกิจกรรมแจกอยู่ตอนนี้ใครชนะใครเป็นเทพชนะช่วงนี้200กว่าก็จะได้ตัวนี้มาเลยนะออจุนตัวนี้เลยเนี่ย มาตัวต่อไปเฟนเลียตัวนี้สวยเอ้ยเฟอร์รี่ตัวนี้สวยมากๆเลยนะตัวเองแล้วผมชอบมากๆเลยนะ ชุดสีขาวแดงเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ชุดสีเขาเรียกว่าตัว limited สีขาวแดงเนี่ยสวยมากๆเลยนะ อ้าว แมงมุมมาแล้วไปเซไปเปลี่ยนตัวมาเซเฮ้ย ไป
มันจะออกไททันมันนะ
เรียบร้อยครับผม ให้ไปเปลี่ยนตัวไม่ยอมไปแล้วก็ต้องฆ่าทิ้งครับผมใครเพื่อนๆก็อย่าว่าผมรุนแรงกับน้องเจเนาะมันเป็นเรื่องปกติครับคนดื้อ จบชีวิตไม่สวยอย่างนี้แหละครับผม
พระเจ้าตาก
นี่ก็เป็นตัวอันนี้ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยสวยนะ อินวาเดอร์เหรอ
นี่ อาราติกบัตเตอร์
อินวาเดอร์
ใน
โอ้โหแมงมุมเจอแมงมุมครับนี่ตัว limited ทั้งคู่เอารายงานตัวทหาร
นี่ยืดตัว
ยืดตัวด้วยโอ้โหอันนี้ได้ทั้งเกือบทั้งชุดเลยนะขาดปืนไปกระบอกเดียว ของอินวาเดอร์นี่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นยิงทะเลาะกันอีกแล้ว จะดูความสวยงามเจของเจตัวนี้มันตัวอะไรนะเยเกอร์เหรอ
ใช่แล้วเยเกอร์ตอนนี้มาได้มาจากกิจกรรมเมื่อไล่เดือนที่แล้ว
เออใช่ใช่พี่จำได้ว่ากิจกรรมตัวนี้มันเป็นกิจกรรมที่อยู่ใน season ไอ้ระบบปฏิบัติการพิเศษเนาะ คือ
ใช่
ที่มาไม่ต้องถามบอกมาที่มาได้มายังไง
ก็เติมแล้วนะครับผมแล้วก็ได้เล่นต้องเล่นให้ครบ
อ่า
ส่วน
ได้ไม่ใช่ว่าเติมอย่างเดียวนะมันต้องเล่นให้ถึงเลเวลที่ได้ถึงจะได้นะ
ใช่
อินวาเดอร์ตัวนี้ได้มายังไงน้องฟ้า
Okay.
เปิดกล่องครับเปิดกล่องในช่วงที่แล้วมั้ง
โอ้ โอ้ โอ้โหนี่ยืนคู่กันนี่คือสายฟรีกับสายเติมนะครับผมสายเติมเพิ่มเติมคือต้องเล่นด้วยนะสายฟรีนี่ก็ดวงดีจัดนะเปิดกล่องอะไรก็ได้นะก็เป็นตัวแมงมุมตัวนี้นะถือว่าสวยเลยนะตูดแดงๆนี่ครับผม สวยงาม สำหรับตัว limited นะก็อย่างที่บอกตัว limited เนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันจะได้เลือด จัดการกันไปนะอันนี้กรรมการจะคอยดูความสวยงามนะ โอ้โห มีตัวไหนอีกจะมาโชว์แล้วมีตัวไหนอีก
ตัวไหนอีก
มีตัวไหนอีกเร็วตัว limited ต่างๆมาโชว์นะเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนตัวด้วยเช่นกันนะเดี๋ยวผมจะเอานี่เลย ตัวที่ค่อนข้างหายากนะตอนนี้เลยก็คือผมจะเปลี่ยนกิฟฟินลงมานะ นี่ผมมีกิฟฟิน
เอาตัวนี้ไปเลย
มีเปล่า
ตัวจากครั้งที่แล้ว
ผมมีกิฟฟินนะ ผมมีกิฟฟินเป็นตัว limited นะ นี่ครับนี่เสียดายที่ว่ามันเป็นอะไรอ่ะ มันเดี๋ยวผมเอาให้ดูแต่ต้นคลิปเนี่ยคงจะเห็นภาพกันไปแล้วเนาะอันนี้ด้านหลังเนาะมันเป็นตัว limited ที่โอ้โหมันอยู่ในไอ้ Warrior Pass นะครับไอ้ก็เรียก Warrior Pass อีกแล้วไม่ใช่ Warrior Pass สิ Warrior Pass มัน ROV ระบบปฏิบัติการพิเศษเนาะของประจำ season เมื่อก่อนนี่นานพอสมควรแล้วครับผม เมื่อก่อนผมก็เติมไปนะโอ้โหก็ได้ตัวนี้มานะตอนนั้นเติมไปแค่450นะ แล้วก็ทำจนถึงเลเวลสุดท้ายเลยตอนนั้นเล่นแบบจัดเลยอ่ะ ก็ได้ตัวนี้มาอ่ะ ไปเปลี่ยนตัวมาเร็วแตก เร็วเท่เดี๋ยวหมดเวลานะ ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยน้องฟ้า limited ของอะไรเอ่ย
นี่มันอาร์เดนบิดครับไอตัวบิดไอตัวบิด
อ๋อเจ้าบริด
กิจกรรมรอบที่แล้ว
เป็นเอาที่เป็นตัวลายลาวาใช่ไหม อินวาเดอร์อีกหนึ่งตัวมาครับสีแดงตัวนี้เมื่อกี้เราก็เห็นแล้วนะต้องใส่น้องเจจะหมดแล้วนะตัว limited คือขายแลกกับ เยเกอร์ตัวใหม่ไปเรียบร้อยแล้วมั้ง ตัวนี้ได้มายังไงครับผม
เหมือนกัน
เหมือนกันโอเครับทราบ
ได้มา
สายเติมบอกเหมือนกันแต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะโชคดีใช่ไหมอ้าวตายเลย ตัวนี้รู้สึกว่าเจจะโชคดีใช่ไหมคือสุ่มคือเปิดได้ไม่ใช่หรอมันมีเปิดได้ไม่ใช่หรอ
เปิดได้สองตัว
เปิดได้2ตัวเลยนะของฟ้านี่ได้มายังไงเปิดกล่องนะ
อันนี้เล่นอันนี้ไอตัวนี้เล่นครบพี่เล่นให้ครบ ชนะให้ครบ200กว่ารอบ
อ๋อ โอ้โหนี่ครับผมเป็นตัวอย่างการเล่นเนาะของสายฟรีเนาะเล่นครบ200กว่ารอบก็จะได้เจ้าบลีดตัวนี้มาเนาะตอนนั้นก็จะมีกิจกรรมตัวนี้เนาะ เฮ้ยอันนี้มันชุดสีหรือตัว limited เนี่ย นะ
ชุดซี่
อ๋อ
ชุดที่ทอง
ชุดสีทองของเยเกอร์เนาะ
ใช่
โหสวยมากๆเลยนะ
พี่เอาให้เอาไททันบ้าง
เอามาเอาไททันลงมาดูหน่อยนี่จุดไคลแม็กของเราที่อยู่ในกิจกรรมเนาะเป็นไมนอสนะเดี๋ยว น้องฟ้าก็จะเอาไมนอสตัวสวยๆมาให้ดูเลย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวเช่นเดียวกันเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวอีกเอาตัวเก่าๆมาให้ดูนะที่มันแบบหายากๆเลยนะเดี๋ยวเราไปดูไมนอสนี่ครับผมโอ้โหไมนอสสวย นี่ไมนอสสวยนะ โอ้โหสีแดงครับผมใครเล่นกิจกรรมตอนนี้ก็สามารถสุ่มได้นะอันนี้เปิด ไอ เขาเรียกอะไรอ่ะรางวัลพิเศษครั้งแรกก็ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โหดวงดีมากๆครับผมสายฟรีที่ดวงดีที่สุดในโลกก็มายืนอยู่ตรงนี้นะส่วนสายเติมที่แบบเติมกระจายก็เนี่ยครับอยู่ตรงนี้นะ ก็อยู่ตรงนี้นะสำหรับสายเติมที่เติมกระจายก็อยู่ตรงนี้ก็โดนลุมเป็นประจำครับผมด้วยความดื้อของเขาก็วันนี้แหละเป็นเรื่องโบติน่านไมนอตเหยียบอีกโอเค สำหรับการโชว์ตัว limited ก็น่าจะพอประมาณคร่าวๆเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็ได้มาจากกิจกรรมทั้งฟรีและสายเติมก็สามารถเล่นได้เนาะก็เพื่อนๆคนที่อยากมีตัวสวยๆแบบนี้ก็ไปขยันเล่นกันเลยอ้าวแตก ทิ้งท้ายครับผม ผมก็จะเอาเจ้าเป็นเนมิซิสเนาะเมื่อกี้ทรายอันนี้ก็เนมิซิสอันนี้มาในชุดเดียวกันเลยนะตอนนั้นเป็นล็อตเดียวกันก็คือ เป็นล็อตแบบออกลายทหารสีน้ำตาลแบบนี้นะสนิมขึ้นอะไรแบบนี้ เอาละ เอาตัวลืมไปครับอยู่ข้างเดียวกันล้อมไว้ก่อนนะ คือเอาสิครับผมช้าอยู่ใหญ่ คลิปนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้ก่อนนะกับตัว limited สวยๆนะของเจ้าไมนอสตัวนี้เนาะให้เขายิงกันไปเดี๋ยวผมจะตามไปดูนะโอเคเอ้าลาเพื่อนๆกันหน่อยเร็วเจ
ครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครั บ
ครับ ลาไปแบบว่าเยือกเย็นและเชื่องช้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเจอกันใหม่
ครับผมเราไปเจอกันใหม่เนาะ